ตัวนี้มันน่ามันหน้ามันไม่ได้
ข้างหน้าตัวละร้อยเดียวจ้า
บับเบิ้ลบีสวยมากครับตัวนั้นเหมือนมากเลย ตัวนี้ตัวเล็กไม่ค่อยเหมือนแต่ตัวนั้นน่ะเหมือนก็อยากจะได้ตัวนั้นแหละแต่ว่า กลัวลูกทำพัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวันเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่างถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
เรามาอยู่ที่ตลาดท่าเสด็จนะครับตอนนี้นะครับเราได้มาเจอ สินค้าชิ้นหนึ่งนะครับที่ถูกใจผมมากแล้วก็ ผมคิดว่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับนั่นก็คือ ตุ๊กตานะครับที่ดูแล้วน่าจะไม่เหมือนใครนะ
หุ่นหุ่น
อ่าอันนี้เป็นหุ่นก็เหมือนกับตุ๊กตาแหละ
Let's go.
อ่าเป็นหุ่นที่ทำจากอันนี้ทำจากอะไรครับ อ่าทำจากลวดดัดนะ อ่านี่ก็มีหลากหลายนะครับ หลากหลายเลย นะครับ อ่านี่นะครับก็คือฝีมือนะครับของคนไทยนะครับ ที่ดัดเป็นรูป อ่า หุ่นต่างๆนะครับนี่นะครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคานะครับซึ่งตอนนี้นะครับ คนทำก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับ
ชื่อนิว อ่า สาเหตุที่ที่เรามาทำหุ่นนี่คือเรามีความฝันหรือว่าเราความชอบครับ
ไอ เห็นเพื่อนมันขายอะครับ
อ๋อก็เลยมามาลองฝึกทำดูแล้วก็ทำทำขายด้วย
ครับขายกับขายเมื่อก่อนขายกับเพื่อน
อ๋อ
ทีนี้เพื่อน เพื่อนแกไม่ขายแล้วก็เลยตัวเองก็เลยมาตั้งทำเอง
อืมอืม เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปถ่ายวิธีการทำเนี่ยครับ
ได้ได้ได้
ไม่ไม่จะต้องฝั่งนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ
สวยๆจ้า
อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำของน้องเขา
ได้จ้า กระเทียมโลห้าสิบบาทนะคะ
อ่านี่
สวยจ้า
นะครับ ลวดนี่ ตัวหนึ่งเราเราใช้ลวดประมาณเท่าไหร่ครับ
มัน บอกไม่ถูกอะครับเพราะว่าผมซื้อมาลวดมาเป็นโลแบบนี้ครับ
อืมอันนี้คือซื้อมาแบบแบบนี้เลย
อ่าซื้อลวดมาเป็นโลแล้วเราก็มาปั่น มาทำอะไรทำอะไรทำขึ้นโครงขึ้นอะไรหมด เองทุกอย่างแล้วก็มาทำเป็นตัวโครงเงี้ยครับ
อืม แล้วแบบเนี้ย แบบพวกเนี้ย เราเราได้แบบ
ไม่มีแบบ
แบบมาจากที่อื่นหรือว่าเราคิดค้นขึ้นมาเอง
ตัวนี้ไม่มีแบบครับ คือ
อืม
คิดคิดเอาเองครับ
อ๋อ คิดเอาเองส่วนมาก
คิดเอาเอง
แล้วก็ดู
ส่วนมากก็ดู
ดูอาจจะดูใน
ดูตามหนังตามอะไรอย่างเรื่องนี้
อ่า แล้วก็เอามาคิดค้นเอง
ครับ
เออ
บางทีก็ลูกค้า ลูกค้าถามว่าตัวแบบแบบนั้นแบบนี้มีไหมประมาณเนี้ยครับ
อืมอืมวันนี้ขายขายได้กี่ตัวละ
วันนี้อะครับ วันนี้ วันนี้ได้ประมาณสามตัว
สามตัว แล้ววันวันอ่าสรุปวันวันหนึ่งนี่คือขายได้กี่ตัว
มันบอกไม่ถูกครับ วันได้วันไม่ได้
อ๋อ แต่ว่ามันเป็นความชอบของเราเนาะ
ครับ
อ่า ความชอบ
ก็ ทำไปเรื่อยๆ
อืม อันนี้มีมีที่เรียนไหมครับ หรือว่าเราเราทำกับเพื่อนขึ้นมาเองเลย
ไอ้เพื่อนแกไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหัดกับเขาแหละ
อ๋อ
เขาหัดโครงให้มาก่อนทำโครงส่งเขาขาย
อ๋อ แต่ก่อนทำทำแบบนี้ขายให้เขา
ทำโครงทำโครงส่งโครงตัว
อ๋อ
อ๋อละ
นี่นะครับ เริ่มต้นจากการทำโครงแบบนี้นะครับ เนี่ยขออนุญาตนะครับ
ครับ
นี่คือเริ่มต้นจากการทำโครงแบบนี้ส่งให้อีกร้านหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แล้วทีนี้ก็อ่ามาพัฒนาทำเองลองทำเองแล้วก็ขายเองนะครับ
ครับ
แต่ก่อนคือน้องเขาบอกว่าจะทำแบบนี้แล้วก็ส่งไปให้ร้าน
อ่า
เขาคิดให้ตัวเท่าไหร่ครับทำแบบเนี้ย
ไอส่งเขาตัวสิบบาทครับ
ตัวสิบบาทโอ้ยากขนาดนี้ตัวสิบบาท
แต่ว่าอะไรเขาปั่นให้นะครับ
อ๋อ อะไรของเขาแต่เราเป็นคนทำ
อ่า เราประกอบอย่างเดียวสิบบาท
อ๋อ อ่า พี่นึกว่าเราทั้งอุปกรณ์เราทั้งอะไรเราสิบบาทนี้
ก็
พี่ว่าไม่คุ้มอ่ะ <laughs> อ่า
ไม่คุ้ม
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ วิธีการทำเนี่ย
อันนี้ทำขาครับ
อ่า อันนี้ในส่วนในส่วนของขา
ทำขาตรงนี้
อันนี้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์นะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็พรแสวง
ครับ
อ่า แล้วก็อยากจะทำหรือไม่อยากทำนะครับ แค่นั้นเอง
มาอาศัยแกะแบบเราเองครับ
อืม นี่ นอกนอกจากว่าเราจะทำเป็นไอหุ่นยนต์นี้เราสามารถที่จะทำเป็นแบบอื่นได้ไหม
ได้ครับแต่มันใช้เวลา
อย่างเป็น อืม
ถ้าเป็นงานสั่งอย่างเงี้ยก็ ทำครับนานๆ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนมากมีแต่ทำเอาทำทำเอง
ครับครับ
ไม่ค่อยรับออเดอร์เท่าไหร่มันมันทำไม่ทันครับทำไม่ทันลูกค้า
อ่า เราทำไม่ทันลูกค้า มันต้องใช้เวลาเนาะ เวลาทำแล้วก็ความใจเย็น
ถ้าเป็นงานรีบมัน ทำยาก
มันจะพลาด
ครับ
อ่า จะพลาด อ่า นี่นะครับ ก็คือฝีมือของคนไทยนะครับ
อันนี้กำลังจะประกอบ
อ่า
ประกอบตัว
เพื่อจะได้แต่ละตัวนี้ ใช้ความพยายาม ใช้เวลานะครับ แล้วก็ อ่า ใช้ความคิดนะครับ อ่า ใช้ความคิด ถ้าดีไซน์มานี่สงสัยมันจะอยู่นี่แหละ <laughs> อ่า เนี่ยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง ตัวที่สวยงามมากนะครับ
ดูดูได้เลยครับ
อืม
ดูได้
นี่
ตัวนี้เป็นลวดลวดล้วน
อันนี้ลวดล้วนเลยไม่มีสีผสมเนาะ
ไม่มีสีสัน
อืม อ่า โอเคนะครับ นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การออกแบบนะครับ พร้อมกับ เอ่อ การทำที่ค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับ สำ- สำหรับตัว ตัวผมเนี่ย ยากมากนะครับ
แบบนี้ทำได้ครั้งเดียว
อ่า
ถ้าตัว แปลกๆอะ
อืม
ทำได้ครั้งละตัวเพราะว่าเราไม่เราไม่ได้เขียนแบบไว้ไงครับ
อยากได้แบบนี้อีกบ่ได้ดอก
แม่นครับ
อืม
คือ บ่ค่อยได้เฮ็ดแบบซ้ำแบบเบิ่งแต่หุ่นตัวน้อยๆจั่งซี้ก็บ่คือกันจักตัวเดะครับ
อ่า อ่า อันนี้ตัวเท่าไหร่
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ อ่า
ไซส์เล็ก
ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนี้ราคาหนึ่งร้อยบาท
ครับ
อ่า หนึ่งร้อยบาท
ขึ้นมาหน่อยก็สองร้อยห้าสิบ
อ่า
ถ้า นั่งทำจริงๆก็ชั่วโมงละตัวได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าถ้าทำ
อ่าชั่วโมงละตัวได้เนาะ
ส่วนมากผมจะทำโครงแบบนี้ไว้
บ๊อบ บับเบิ้ลบีนี่เท่าไหร่ บับเบิ้ลบีนี่
ตัวนี้พันเก้าครับ
พันเก้า
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ
อืม สามร้อยห้าสิบ อันนี้สองร้อยห้าสิบ อ่านี่บับเบิ้ลบีนะครับบับเบิ้ลบี
นี้มันยากยากที่หัวกับอาวุธ ตัวเหมือนกันหมด
อืม นี่ครับ สามารถที่จะ ประยุกต์แล้วก็ออกแบบมาให้เป็นบับเบิ้ลบีนะครับ
ยืนได้ก็สุดยอด
ตัวนี้ตัวนี้ยิ่งแบบสวยมากเลยครับตัวนี้
ทำแล้วยืนได้ของถ้าเราทำแล้วแบบนี่จะจะตีลังกาแหละ
สวยมากสวยมาก เออ สุดยอดอ่ะ นี่ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้เพิ่งประกอบ นะครับ เพิ่งประกอบมาเมื่อกี้เลยนะครับ อืม คือแต่ละตัวนี้จะออกมา รูปแบบคล้ายๆกันแต่ก็จะไม่เป็นพิมพ์เดียวกันนะ <laughs> เพราะว่า น้องเขาบอกว่า อ่า ออกมาแต่ละตัวนั้นนะครับจะไม่มีแบบนะครับเป็นตายตัวนะครับ แล้วแต่จินตนาการที่มันจะออกมานะ
ครับ
ตัวนี้มันน่ามันหน้ามันไม่ได้เหมือนตัวนั้นนะ
<laughs>
ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ไงมันก็จะทำ
บาง
นั่นอ่ะมันหน้ามันไม่ได้ตัวนั้น
บางทีมันก็ทำไม่เหมือนกันครับ แต่ละแบบ ทำสิบตัวไม่เหมือนกันทุกตัว
ตัวนั้นตัวนั้นน่ะเหมือนสุดเลยบับเบิ้ลบีอ่ะ
ทำสิบตัวไม่เหมือนกันสิบตัวครับผม
ตัว พันห้า อืม พันห้าหรือพันเก้า
ตัวนี้พันเก้า
อืม ตัวนี้ ฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ฝาก เดี๋ยวให้น้องฝากร้านหน่อยครับฝากร้านหน่อย
ร้านอยู่ตรง หน้า หน้าโอท็อป
หน้าโอท็อป ร้านร้านที่จริงใช่ไหมครับหรือว่าหรือหรือว่าร้านอยู่ตรงนี้เลย
ร้านร้านอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้เลย
Okay.
อยู่ตรง
อ่า
มันก็อยู่ตรงข้ามท่าเสด็จ
ท่าเสด็จเนี่ย
มีเบอร์โทรมีอะไรไหมครับ
มีมีมีครับ
อ่าเบอร์โทรฝากเลยครับ
นะ <laughs> จำเบอร์ไม่ได้
อ่าแต่ละคนนะ <laughs> อ่าก็ยุ่งจนจำเบอร์โทรตัวเองไม่ได้นะครับนี่คือคุณแม่นะครับ อ่าคุณแม่ของน้องก็มาขายกรอบพระนะครับกรอบพระนี่ยี่สิบบาท นี่ไงเหมียว
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
เอาเบอร์โทรกับน้อง
อ่าเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
เก้าห้าศูนย์หนึ่งครับ
เก้าห้าศูนย์หนึ่งน้องนิวเนาะ
ครับ
ครับผมมีเพจไหมมีแฟนเพจมี Facebook มีอะไรไหมช่องทางอื่นนอกจาก
เฟซ
เบอร์โทร
มีเฟซคือมีครับมีเฟซชื่อเดี๋ยวนะครับนี่ครับชื่อเฟซ
อ่าอันนี้เพจน้องนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อ่าใน
เลี้ยงได้เนาะ
หน้าจอให้นะครับอันนี้เป็นเด็กวัดสู้งานศิลป์นะครับนี่
แมนเลี้ยงได้ องค์ละร้อยค่ะ
Facebook นะครับ
ได้นะคะ
นี่นะครับ
ถามได้จ้า
สามารถที่จะนำไปเป็นของเล่นเด็กแล้วก็เป็นตู้โชว์ด้วยนะครับ ได้เลย อ่า
ปฏิมา ข้างหน้าตัวละร้อยเดียวจ้าข้างหลังก็อีกราคาหนึ่ง
นี่ครับ บับเบิ้ลบีสวยมากครับตัวนั้นเหมือนมากเลย
นี่ก็ตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวเล็กไม่ค่อยเหมือนแต่ตัวนั้นน่ะเหมือนนะเหมือนมาก
แบบนี้ก็ทำได้ครั้งเดียว
อ๋ออันนี้คือผลงานที่น้องเขาทำไว้นะครับ
เป็นมังกรกับไดโนเสาร์
อ่าถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนที่อยากจะสั่ง
โอนได้โอนได้ค่ะ
อ่าที่อยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะเดินมาดูผลงานที่แท้จริงนะครับ ก็สามารถเดินมาดูได้ที่ตลาดท่าเสด็จเลยนะครับ นะครับ นี่คือผลงานของน้องนิวนะครับ ที่อยู่ตลาดท่าเสด็จนะครับ ก็ อ่า สำหรับท่านไหนที่ต้องการที่อยากจะ สั่งซื้อนะครับ หรือต้องการที่อยากจะมาซื้อที่ร้านเลยนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนนี่
ท่าเสด็จค่ะ
ถ้าเสด็จ
อ๋อ ตรงข้ามกับโอท็อปท่าเสด็จนะครับ
จะอยู่
ตรงข้าม
อ่า ร้านน้องนิวนะครับ ครับ โอเคนะครับ
แล้วมันขึ้นโค้งมันจะเป็น
ก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ ก็ อยากจะให้น้องนิวนะครับ ฝากเบอร์โทร ฝากเพจ ฝากช่องทางการติดต่อของลูกค้าให้หน่อยครับ อ่า
ทางเลยล่ะ
<laughs>
ได้บ่เก่ง
อ่าน้อง น้อง อ่ะ เว้าธรรมธรรมดาเขาก็ได้
ครับก็ฝากร้านไว้เด้อครับไอ้ร้านอยู่ หน้าโอท็อปไอ้ท่าเสด็จหนองคายนี่แหละครับ ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สอง สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
เก้าห้าศูนย์หนึ่งครับ
เก้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็แฟนเพจครับ
อ่า เพจไอ้บ่มีแฟนเพจครับมีแต่เฟซครับ
อ่าแฟนเพจ มีแต่ Facebook นะครับ
เฟซก็เด็กวัดสู้งานศิลป์ครับ
อ่า อ่า Facebook นะครับ
เด็กวัดสู่งาน
เด็กวัดสู้งานศิลป์นะครับ อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้วิดีโอให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับน้องเขาได้ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่อยากจะมาเดินที่ตลาดท่าเสด็จนะครับ ที่มาดูตัวจริงเลยก็
สอนฟรีนะพี่
มาดูได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องเขาบอกว่าถ้าใครที่ต้องการที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการทำนี้นะครับ
ก็สอนฟรีครับ
ก็สามารถที่จะมาเรียนได้น้องเขาสอนฟรีนะครับ
สอนฟรี
อ่า สอนฟรี นี่ก็
เผื่อมีคนสนใจ
อ่า เป็นฝีมือของ เด็กไทยคนหนึ่งนะครับ ที่จะ อ่า ประยุกต์แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลวดเล็กๆให้กลายเป็นศิลปะ นะครับ ในเรื่องของอันนี้ได้นะครับ
อันนั้นตัวต่อ ต่อเงินต่อ
สำหรับผมพิทยากินนันทมจากจาก Pk House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีสิ่งไหนดีๆนะครับ ผมก็จะนำมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมน้องนิวแล้วก็คุณแม่นะครับ ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
นะครับคลิปวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับ หรือชอบมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพิทยากินนันทมกับช่อง Pk House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ